บิ๊กต่อ ชี้ไม่เกี่ยวตำรวจทักษิณนอนโรงพยาบาลตำรวจใกล้ 120 วัน บิ๊กต่อ ชี้ไม่เกี่ยวตำรวจทักษิณนอนโรงพยาบาลตำรวจใกล้ 120 วันระบุกมธ.ตำรวจจะเข้าเยี่ยมเป็นอำนาจของกรมราชทัณฑ์พิจารณา วันที่ 21 ธันวาคม 66 พลตำรวจเอกต่อศักดิ์สุขวิมล ผบ.ตำรวจกล่าวถึงกรณีนายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีนอนรักษาตัวด้วยอาการป่วยและต้องผ่าตัดที่โรงพยาบาลตำรวจตั้งแต่วันที่เกิดทางกลับมาประเทศไทยซึ่งจะครบกำหนด 120 วันที่อยู่นอกเรือนจำในวันพรุ่งนี้ 22 ธันวาคม 66 ว่า เรื่องดังกล่าวอยู่นอกเหนือขั้นตอนของตำรวจแล้วเนื่องจากมีหน่วยงานที่รับผิดชอบโดยตรงคือกรมราชทัณฑ์และโรงพยาบาลตำรวจที่มีข้อตกลงร่วมกันโดยนายแพทย์ใหญ่โรงพยาบาลตำรวจไม่ได้รายงานข้อมูลมายังตนเอง ส่วนกรณีคณะกรรมาธิการ กมธ.การตำรวจสภาผู้แทนราษฎรที่มีนายชัยชนะเดชเดโชสสนครศรีธรรมราชพรรคประชาธิปัตย์ในฐานะประธานกมธ.ตำรวจจะเดินทางมาโรงพยาบาลเพื่อขอตรวจสอบเรื่องอาการป่วยและเข้าพบนายทักษิณนั้นตนไม่สามารถที่จะกำหนดหรืออนุญาตได้เพราะเป็นความรับผิดชอบของกรมราชทัณฑ์พ้นหน้าที่ของตำรวจไปแล้วย้ำว่าเป็นความเห็นกรมราชทัณฑ์เท่านั้น